สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว ดี เอ็กซ์ Chogokin Sosei Gattai Aquarion สำหรับครั้งนี้ก็กลับมารีวิวของเก่ากันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของจากแอนิเมชันซีรีส์โซเซโนอควาเรียนนะครับ จะเป็นหุ่นยนต์ที่รวมร่างจากยานสามลำ ยานทั้งสามลำก็สามารถสลับกันประกอบได้สามร่าง อารมณ์คล้ายๆเกตเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นของเล่นอย่างเดียวเลยที่ออกมาแล้วสามารถแยกร่างเป็นยานทั้งสามลำ แล้วก็สามารถรวมร่างเป็นอควาเรียนทั้งสามแบบได้เหมือนกับในอนิเมะเลยนะครับ ซึ่งตัวอันเนี้ยจะเป็นเวอร์ชัน Renoval นะครับ เอามาขายใหม่ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นลายเส้นยานทั้งสามลำตอนที่กำลังจะรวมร่างเป็น Aquarion Solar นะฮะ ซึ่งตัวนี้จะออกมาเมื่อปี สองพันแปด แต่จะมีตัวที่ออกมาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่ออกมาครั้งแรกเลย ผมไม่ได้มีตัวนั้นนะครับ แต่เห็นเขาว่ากันว่าตัวนั้นจะมีปัญหาหลวมเยอะมาก แล้วก็พอออกตัวนี้มาใหม่อ่ะเขาแก้ปัญหาตรงจุดนั้นทำให้ตัวนี้ไม่หลวมแล้ว ลองไปดูกันเลยครับ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างสวยนะครับ ดูพรีเมียมมากเลย ตรงนี้ก็เขียนว่าคันเซนกัตไทรวมร่างได้สมบูรณ์แบบ คือสามารถรวมร่างได้หมดเลยนะฮะ ด้านบนกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูว่ารวมร่างเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ตามในเรื่องเลยก็คืออันนี้ Aquarion Mars Aquarion Solar แล้วก็ Aquarion Luna โดยหุ่นยนต์ทั้งสามแบบนี้จะรวมร่างมาจากยานทั้งสามลำนะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาจะเรียกว่า Vector อันนี้ Vector Luna Vector Sol Vector Mars ทั้งสามลำเนี่ยสามารถรวมร่างได้เหมือนกันในอนิเมะเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดมาก ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องย่อว่า Aquarion เนื้อเรื่องเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ พอแกะออกมาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมี Vector Sol Vector Mars แล้วก็ Vector Luna เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันทีละลำนะฮะ เริ่มกันที่ Vector Sol นะครับ รายละเอียดนี่ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ การลงสีอะไรก็ดีมากเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยหนักมากๆเลยครับ เพราะว่ามีชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กค่อนข้างเยอะนะฮะ มันจะต้องแข็งแรงระดับหนึ่งเพื่อใช้ในการรวมร่างนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ cockpit ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะต่อไป Vector Mars นะครับ ก็ลงสีออกมาสวยเหมือนกันนะครับ เอ้ยส่วนน้ำหนักเนี่ยจะหนักไม่เท่ากับตัว Vector Sol นะฮะ แต่ก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ข้างใต้ยานก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปนะครับ Vector Luna Vector Luna นี่น้ำหนักจะเบาที่สุดเลยนะครับ จะมีส่วนที่เป็นเหล็กน้อยที่สุด ส่วนมากจะเป็นพลาสติกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ มีการลงสีที่ดีเลยนะครับ ทั้งพวกลายที่ paint มาอย่างนี้ แล้วก็ด้านหลังยานก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Vector Luna ของที่ให้มานะครับ ก็จะมีดาบสุริยัน เป็นดาบประจำตัวของ Aquarion Solar นะฮะ ดาบของ Aquarion Mars นะฮะ ภาษาญี่ปุ่นมันชื่อเซคูเคนนะฮะ ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นดาบแสงจันทร์ จะเป็นดาบประจำตัวของ Aquarion Luna นะฮะ แล้วก็จะมีลูกธนูมาให้สามอันนะฮะ ตามในเนื้อเรื่องเลย แล้วก็จะมีลูกธนูที่ทั้งสามอันเมื่อกี้รวมกันนะครับ เป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นลูกธนูอันนี้นะฮะ ตามในเนื้อเรื่อง แล้วก็จะมี part มือจับอาวุธของ Aquarion Solar หนึ่งคู่ part มือจับอาวุธของ Aquarion Mars หนึ่งคู่ part มือจับอาวุธของ Aquarion Luna หนึ่งคู่ แล้วก็จะมี part ในส่วนของส้นเท้าของ Aquarion Solar นะฮะ ช่วยทำให้มันทรงตัวได้ง่ายขึ้นนะฮะ แต่ว่าผมจะขอไม่ใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียชื่อคันเซนกัตไทหมด ต่อไป ก็จะเป็น part ปีกของ Aquarion Solar นะฮะ ที่เวลากางออกมามันจะเป็นสีทองนะครับ อันนี้ก็จะต้องตัดออกมาจากแผงแล้วก็ติดประกบเข้าไปที่ปีกนะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ขอไม่ตัดแล้วกันนะครับ ขอเก็บไว้อย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นส่วนเอาไว้สำหรับติดพวกอาวุธที่ให้มาไว้ตั้งโชว์กับฐานนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัวฐานนะครับ ฐานก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีพวก part มาให้เปลี่ยนเอาไว้สำหรับพยุงตัว Aquarion ของแต่ละตัวนะฮะ แต่ที่น่าเสียดายเลยเนี่ยก็คือตัวฐานนี่มันทำมาให้เฉพาะสำหรับตอนที่เป็น Aquarion นะครับ ตอนที่เป็นเวกเตอร์เนี่ยไม่มีแบบว่าเอามาวางเรียงสามลำอะไรเงี้ยทำไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมี part สำหรับติดที่ตัวเวกเตอร์ลูน่าแล้วก็เวกเตอร์มาร์สด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้ล็อก อันนี้ก็จะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้นะฮะ ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารวมร่างกันเลยดีกว่าครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการรวมร่างเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆเลยนะครับ มีพวกกลไกแล้วก็แบบขั้นตอนที่ค่อนข้างจะซับซ้อน ไม่แน่ว่าคลิปนี้ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดพอก็ได้นะครับ แต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ โดยทั้งสามร่างเนี่ยวิธีการรวมร่างก็จะแตกต่างกันไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Aquarion Luna สำหรับ Aquarion Luna นะครับ Vector Soul ก็จะเป็นส่วนขานะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากส่วนขากันก่อนนะครับ ขั้นแรกก็พับปีกทั้งสองข้างของ Vector Soul แล้วก็เก็บเข้าไปด้านในแบบนี้นะฮะ ต่อไปก็กางส่วนหน้ายานออกทั้งสองข้างนะครับ อย่างนี้ แล้วก็เก็บจอยตรงนี้ลงไปนะฮะ พอกางเสร็จแล้วยกทั้งสองข้างนี้ขึ้นไปด้านบนนะฮะ แบบนี้ แล้วก็หมุนให้มันอยู่ในองศานี้นะครับ แบบนี้ ต่อมาเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ หมุนส่วนขาสองข้างนี้กลับมาด้านหน้านะฮะ พวกข้อต่อพวกนี้เป็นเฟืองนะฮะ ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ในการขยับรวมร่างอะไรพวกนี้ ต่อไปนะครับ ปลดล็อกในส่วนตรงนี้ออก แบบนี้ แล้วก็หมุนตรงส่วนนี้ไปด้านหลังอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาล็อกที่ปลดมาเมื่อกี้นะฮะ มาล็อกตรงนี้แทน แบบนี้นะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลย แล้วหลังจากนั้นเอากางส่วนปลายเท้าออกนะฮะ แบบนี้ ทั้งสองข้างเลย แล้วหลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็กางตรงส่วนนี้ออกให้เป็นส่วนกระโปรงด้านข้างนะครับ แบบนี้ทั้งสองข้างเลย เท่านี้เราก็จะได้ส่วนขาของ Aquarion Luna แล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น Vector Mars นะครับ Vector Mars ที่จะเป็นในส่วนของ Backpack ด้านหลังนะฮะ วิธีการก็ขั้นแรกให้หมุนตรงส่วนนี้ขึ้นมานะฮะ แบบนี้ ทั้งสองข้าง แล้วก็ปรับองศาตรงนี้ให้มันตั้งขึ้นนะฮะ แบบนี้นะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มางอในส่วนตรงปลายเท้านี้นะฮะ ลงไปแบบนี้ แล้วก็ย้ายตรงส่วนเกาะเนี่ยนะฮะ มาไว้ด้านหลัง แบบนี้ ทั้งสองข้างเลย พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็พับในส่วนตรงนี้มาด้านหน้า แบบนี้นะครับ แล้วก็หันตรงส่วนหัวของ Aquarion มา มาด้านนี้เหมือนกัน อย่างนี้ แล้วก็ งอปีกลงมาหน่อยนะ ทีนี้เราก็จะได้ส่วน backpack ของ Aquarion Luna แล้วนะครับ ต่อไป Vector Luna ก็จะเป็นส่วนหัว ลำตัว แล้วก็แขนนะครับ ซึ่งในเรื่องเขาก็จะเรียกว่าเป็น head นะฮะ ขั้นแรกนะครับ ก็เก็บปีกเข้าไปให้หมดก่อน จากนั้นกางตรงนี้ออกทั้งสองข้างเลยนะฮะ ให้ออกมาในรูปแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็หมุนตรงส่วนนี้ขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ นับจากเสียงคลิกเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับ จะได้เท่ากันทั้งสองข้าง แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ แล้วก็เอาตรงส่วนนี้ลงมานะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแขน แล้วก็หมุน แล้วก็ปรับองศามัน หลังจากนั้นก็กางตรงส่วนนี้ออกนะฮะ เราก็จะได้กำปั้น แล้วก็ปรับองศา อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ ที่เหลือก็ตรงหน้าอกนี้เราจะเห็นว่าเป็นไอพ่นใช่ไหมครับ ก็ดันมันขึ้นไป ก็จะกลายเป็นส่วนหน้าอกแบบนี้ แล้วในส่วนหัวให้ถอดล็อกตรงนี้ออกนะครับ แบบนี้ แล้วก็หมุนหัว Aquarion Luna มาด้านหน้า เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็นำทุกส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันนะฮะ เริ่มจากประกอบส่วน backpack เข้าไปที่ส่วนขานะครับ ด้วยจอยตรงนี้ แบบนี้นะฮะ พอเรียบร้อยแล้วก็ประกอบส่วนลำตัวด้านบนเข้าไปนะครับ ด้วยจอย ตรงนี้กับด้านหลังอย่างนี้ Aquarion Luna รวมร่างเสร็จสมบูรณ์ เป็นการรวมร่างที่เหนื่อยมากเลยครับ พอรวมร่างเสร็จแล้วน้ำหนักมันเยอะมากเลยนะครับ โพสท่าอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ สำหรับรอบๆตัวก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่สามารถยืนด้วยตัวเองได้นะครับ ต้องใช้ฐานช่วย ไม่งั้นยืนไม่ได้หนักมาก จุดเด่นของ Aquarion Luna นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแขนนะฮะ แขนที่ยื่นไปข้างหลังอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธได้นะครับ พอกางออกมาก็จะเป็นธนูนะฮะ เหมือนกันในเรื่อง ลองโพสท่ายิงธนูดูก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกางออกมาได้จริงนะฮะ เพราะว่าตอนเป็น Aquarion Solar ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนปีก แต่จริงๆแล้วมันจะมี part สีทองที่ก่อนหน้านี้ผมให้ดูนะครับ ว่าต้องตัดออกมาจากแผงมาติด แต่ว่าผมขอไม่ติด ก็เลยจะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะ เท่มากเลยนะครับ เหมือนกันในอนิเมะเลย ต่อไปนะครับ เราก็จะมารวมร่างเป็น Aquarion Mars กันนะครับ โดย Aquarion Mars นะครับ จะมี Vector Mars เป็นส่วนหัว Vector Soul เป็นส่วน Backpack แล้วก็มี Vector Luna เป็นส่วนขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจาก Vector Luna ขั้นแรกก็เหมือนเดิมนะฮะ พับปีกทุกอย่าง เก็บให้หมด หลังจากนั้นก็หมุนตรงส่วนนี้ ไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ให้หมุนตรงส่วนนี้มาด้านหน้านะ แค่ส่วนนี้ส่วนเดียว แบบนี้ ทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็กางตรงนี้ออกมานะฮะ ให้มันเหยียดตรง แบบนี้ พอเหยียดตรงแล้วนะครับ แล้วก็พับตรงนี้นิดนึง แล้วก็เก็บตรงส่วนตรงนี้เข้าไปอย่างนี้นะฮะ แบบนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่มุมนี้นะครับ แล้วก็หมุนทั้งสองข้างมาด้านนี้นะฮะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็ดึงตรงนี้ลงมา แบบนี้ และสุดท้ายนะครับ กางในส่วนของเท้าออก แล้วกางส่วนส้นเท้าออกนะฮะ แบบนี้ทั้งสองข้าง เท่านี้เราก็จะได้ส่วนขาแล้วนะครับ ต่อไป Vector Soul ก็จะเป็นในส่วนของ Backpack แล้วก็ลำตัวนะฮะ ขั้นแรกก็พับปีกเก็บเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กางด้านหน้ายานออกเหมือนเดิมเลย เก็บล็อกตรงนี้ พอกางออกมาแล้วให้ดันไปด้านหลังแบบนี้นะฮะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็หมุนตรงส่วนนี้มาไว้ด้านข้างอย่างนี้นะฮะ ต่อไปก็หมุนตรงส่วนนี้มาให้อยู่ในองศานี้นะฮะ ทั้งสองข้าง แล้วก็ถอดตรงล็อกนี้ออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็หมุน แล้วก็เอาล็อกตรงที่ถอดเมื่อกี้นะฮะ มาล็อกด้านนี้แทน เรียบร้อย อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ เรียบร้อย แล้วเราก็พลิกไปด้านหลังอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ยกตรงส่วนนี้ขึ้นมาแบบนี้ เปิดตรงส่วนนี้ออก แบบนี้ ด้านในก็จะมีจอยอยู่นะครับ ให้เราดึงมันออกมา แบบนี้ แล้วก็พับตรงส่วนนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ในส่วนของ backpack ก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น Vector Mars นะครับ ที่จะเป็น head ขั้นแรกก็ให้พับตรงนี้ลงไปนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็กางตรงนี้ออกทั้งสองข้าง แบบนี้ หลังจากนั้นกลับมาด้านนี้นะฮะ ให้กางเกาะตรงนี้ไว้นะฮะ แล้วก็หมุนตรงส่วนนี้ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็เอาเกาะนี้ลงมาปิดไว้อย่างนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลย แล้วก็ดันในส่วนหัวมาด้านหน้าฮะ แบบนี้ ต่อไปก็กางตรงนี้ออกมาอย่างนี้นะฮะ ทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็เอาแขนออกมานะครับ แบบนี้ แล้วก็หมุนให้เข้ารูป ทั้งสองข้าง หลังจากนั้นให้ถอดล็อกตรงนี้ออกนะฮะ แบบนี้ แล้วหมุนแขนมาด้านหน้าอย่างนี้ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ดันตรงส่วนเกาะไหล่นี้เข้าไปนะ อย่างนี้ อีกข้างก็เหมือนกัน แล้วก็ดันแขนนี้ลงมานิดนึง แบบนี้ ทั้งสองข้าง อืม ต่อไปก็ตรงส่วนปลายนี้ก็พับลงให้สุดแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็กางส่วนจอยที่จะใช้ในการรวมร่างลงมานะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ ดึงลงมา แบบนี้นะฮะ ตอนนี้ Vector Mars ก็เตรียมการรวมร่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะเอาทุกส่วนมารวมกันนะฮะ ประกอบกันเข้าไปด้วยจอยนี้นะฮะ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำ Vector Mars ที่เป็นส่วนหัวมาประกอบเข้าไปนะครับ แล้วต่อไปในส่วนหัวนะฮะ ก็กางเขาขึ้นมาแบบนี้ Aquarion Mars รวมร่างเสร็จสมบูรณ์ ร่างนี้ถือว่าเป็นร่างที่สมดุลแย่ที่สุดในทั้งสามร่างเลยครับ เพราะว่าส่วนลำตัวด้านบนค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ว่าตรงส่วนขาดันลีบแบบนี้นะฮะ มันก็เลยรับน้ำหนักได้ไม่ไหวนะครับทำให้ไม่สามารถยืนเองได้เลยนะฮะ แล้วก็เรื่องจุดขยับก็แบบอย่าหวังจะขยับอะไรเยอะเลยนะฮะแค่ยืนเฉยๆนี่ก็แบบที่สุดแล้วครับขนาดมีฐานตั้งยังจะล้มอ่ะเนี่ย นั่นแหละครับเป็นร่างที่สมดุลแย่ที่สุดเลยฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Aquarion Solar กันดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ Aquarion Solar ซึ่งจะเป็นร่างหลักที่ได้เห็นกันบ่อยสุดนะฮะ Apollo ที่เป็นพระเอกก็จะใช้ร่างนี้บ่อยสุดนะครับเริ่มมาที่ส่วนขานะครับในร่าง Aquarion Solar นี้ Vector Mars ก็จะเป็นส่วนขานะฮะวิธีการก็กางออกไปแบบนี้เลย ทั้งสองข้าง แบบนี้นะฮะแล้วก็หมุนตรงต้นขาตรงนี้ มาด้านนี้อย่างนี้ แบบนี้นะฮะเสร็จแล้วก็ปิดตรงช่องนี้เข้าไป ทั้งสองข้างเรียบร้อยต่อไปก็หมุนตรงส่วนขานี้มาด้านหน้าอย่างนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็พลิกกลับด้านเอาตรงส่วนเกราะตรงนี้ลงมาอย่างนี้นะฮะ ทั้งสองข้างเลย หมุนตรงส่วนต้นขาให้ไปอยู่ตรงมุมนี้นะฮะ แล้วก็พลิกตรงส่วนนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ ต่อไปก็กางตรงปลายเท้านะฮะ อย่างนี้ กางตรงเกราะตรงหัวเข่าขึ้นแบบนี้นะฮะ ต่อมาสุดท้ายก็จะอยู่ที่ส่วนหัวของ Aquarion Mars นะครับให้เปิดตรงนี้ออกแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีช่องที่เอาไว้เป็นจุดเชื่อมต่อเวลารวมร่างนะฮะเท่านี้ส่วนขาก็จะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปในส่วนของ Vector Luna ก็จะเป็นส่วน backpack แล้วก็เป็นปีกนะฮะขั้นตอนการแปลงร่างก็คือขั้นแรกให้หุบปีกก่อนนะฮะ แล้วก็กางตรงนี้ออกมา แบบนี้ ทั้งสองข้าง แบบนี้นะครับแล้วก็พลิกมาด้านข้างใต้นี้แล้วก็หมุนตรงส่วนนี้ขึ้นมานะฮะ แบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้หมุนตรงนี้ไปด้านหลังนะฮะแบบนี้ ทั้งสองข้าง เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ พับตรงนี้ขึ้นมา แบบนี้แล้วก็พับตรงส่วนนี้ลงไป อย่างนี้นะฮะให้อยู่ในสภาพนี้อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับเท่านี้เราก็จะได้ส่วน backpack แล้วก็ปีกด้านหลัง ต่อไปก็จะเป็น Vector Soul ที่จะเป็นในส่วนของ Head นะฮะขั้นแรกก็เหมือนเดิมนะฮะคือเก็บปีก แล้วก็กางตรงส่วนหน้ายานออกแบบนี้แล้วก็เก็บจอยตรงนี้หลังจากนั้นก็พับขึ้นไปอย่างนี้ทั้งสองข้างนะฮะ อีกข้างก็พับตรงนี้เข้าไปด้วยเหมือนกันนะฮะ แบบนี้แล้วก็หมุนลงมาอย่างนี้ อีกข้างก็ทำเหมือนกันปลดล็อกตรงนี้ออกนะฮะแบบนี้แล้วก็พับล็อกตรงนี้เข้าไปแล้วก็พับตรงนี้ขึ้นมาบนนี้อย่างนี้นะฮะ เอาแขนลงมาแบบนี้แล้วยกไหล่ขึ้นก็จะได้เป็นเกาะไหล่นะครับอีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ฮะต่อไปให้หมุนตรงส่วนแขนให้เข้าที่แบบนี้นะฮะแล้วก็ให้เปิดตรงส่วนนี้ออกนะฮะ พอเปิดแล้วในส่วนสีขาวตรงนี้ให้ดันขึ้นนิดหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ให้พับตรงนี้ไปให้สุด แบบนี้เสร็จแล้วก็หมุน ปรับองศามันหน่อยนะฮะ แล้วก็บิดข้อมือให้เข้าที่เท่านี้เราก็จะได้แขนข้างแล้วนะครับอีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยเรียบร้อยต่อไปก็พับส่วนหน้าอกลงมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็ต้องส่วนหัวนะให้ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กางเข่าขึ้น หลังจากนั้นมาด้านล่างนะฮะให้กางตรงส่วนสีขาวนี้ออกแล้วก็จะมีจอยสำหรับรวมร่างอยู่แบบนี้นะฮะเท่านี้ส่วนท่อนบนของ Aquarion Solar ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นก็เอาทั้งหมดมารวมกันนะฮะ แบบนี้ Aquarion Solar รวมร่างเสร็จสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นร่างที่สมส่วนที่สุดแล้วแล้วก็ยืนด้วยตัวเองพอได้อยู่นะครับถ้าจัดดีๆส่วนมากก็จะหนักไปที่หลังนี่แหละครับที่จะเป็น backpack ตรงส่วนปีกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยก็คือตรงส่วนลำตัวนี่นะฮะที่มันเป็นส่วนหัวของ Aquarion มาทั้งดุ้นเลยนะฮะมันก็เลยทำให้ส่วนลำตัวมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะฮะปีกข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับใหญ่มากแล้วก็เป็นตัวการที่ทำให้ยืนไม่ได้ด้วยนะครับแต่ถ้ากางปีกออกจะสามารถยืนได้นะครับลองกางปีกดูนะฮะ พอกางปีกแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับออกมาสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับแต่กว่าจะกางปีกได้นี่ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องใหญ่เลยอะเพราะว่า balance มันไม่ค่อยดีนะครับจับนิดจับหน่อยก็จะล้มจะล้มตลอดเลยเป็นข้อเสียหลักๆของตัวนี้เลยนะครับแต่มันก็ต้องแลกมากับข้อดีที่ว่าสามารถรวมร่างแปลงร่างได้เหมือนกับในอนิเมะทุกอย่างเลยนะฮะถ้าอยากได้รวมร่างแปลงร่างได้ก็ต้องยอมรับข้อเสียในข้อนี้นะฮะที่ผมข้องใจอย่างก็คือผมคิดว่าทาง Bandai น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้มัน balance ไม่ค่อยดีแต่สงสัยว่าทำไมฐานที่ให้มาไม่ให้ฐานที่ดีกว่านี้มาให้นะครับคือไม่รู้ว่าจะงกฐานทำไมนะฮะอันนี้แต่มันก็เป็นของเล่นนานแล้วนะครับบ่นไปก็ไม่รู้จะได้อะไรขึ้นมา Aquarion นี่ก็เป็นอนิเมะหุ่นยนต์อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยกิมมิคของตัวหุ่นยนต์เองที่มันคล้ายๆกับ Getter นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องที่มันค่อนข้างจะแฟนตาซีแล้วก็โรแมนติกนะฮะซึ่งของเล่น Aquarion ที่ออกมาเนี่ยก็น้อยมากเลยนะครับก็จะมี Super Robot Chogokin ที่ออกมาหลังตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็จะไม่สามารถแปลงร่างหรือแยกร่างได้นะฮะก็จะเป็น Aquarion Solar กับ Aquarion Evo แค่นั้นเลยแล้วก็แปลงร่างรวมร่างไม่ได้ ซึ่งถ้าอยากได้ของเล่นที่แปลงร่างรวมร่างได้เนี่ยก็คือต้องซื้อ DX Chogokin อันนี้เท่านั้นนะฮะซึ่งผมก็ภาวนาอยู่เหมือนกันนะครับว่าสักวันหนึ่งขอให้ Bandai ออก Super Mini Pla Aquarion ทีเถอะครับทั้งตัวจากภาคแรกแล้วก็ตัวจากภาค Evo เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเห็นนะครับว่าผมไม่ค่อยได้ให้ดูรายละเอียดจุดขยับอะไรมากมายนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะถือยากครับพอรวมร่างเป็นหุ่นแล้วคือมันต้องยืนเฉยๆอย่างเดียวอะมันมีจุดขยับก็จริงนะครับทั้งแขนแล้วก็ทั้งขานี่ก็จริง แต่ว่ามัน action อะไรได้ค่อนข้างจะลำบากมากเลยนะครับยืนเฉยๆปลอดภัยสุดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ DX Chogokin Sosei Gattai Aquarion ตัวนี้ผมก็ขอให้คะแนนไปที่ แปดเต็มสิบครับ ถึง balance จะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าคะแนนก็ยังเยอะอยู่ เพราะว่าด้วยคุณภาพของวัสดุที่เขาทำมานะครับ เหล็กมันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ น้ำหนักนี่หนักใช้ได้เลย ที่ให้คะแนนเยอะเนี่ย ให้ที่กิมมิคสามารถแปลงร่างรวมร่างได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนที่เขาเขียนไว้ที่หน้ากล่องเลยนะฮะ อันนั้นคือข้อที่ได้คะแนนไปเยอะที่สุดเลยครับ ส่วนส่วนที่หักก็จะเป็น balance นะครับ แล้วก็ตอนรวมร่างบางจุดที่มันน่ากลัวอย่างหัวของ Aquarion มามาเป็นส่วนลำตัวเนี่ย ตรงนี้น่ากลัวมากเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดมันหักหรือมันเป็นอะไรขึ้นมานี่คือแย่เลยนะฮะ เหมาะสำหรับซื้อมาเสพการรวมร่างให้อิ่ม แล้วก็รวมร่างเป็น Aquarion Solar หรือว่าจะแยกเป็นเวกเตอร์ทั้ง สาม ลำ แล้วก็ไปตั้งโชว์ เหมาะกับอย่างนั้นครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ คิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับ หรือว่าจะตามไปที่แฟนเพจก็ได้ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ